สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดซีรีส์ Zombie World EP ที่ 6 กันนะครับงั้นก็ไปเริ่มกันเลย ซึ่งนี่จาก EP ก่อนผมก็เคยบอกว่าหลังจากที่ผมอัดคลิปเสร็จผมจะมาขุดดินใช่ไหมนี่ ทุกคนอาจจะสงสัยพี่ นี่พี่ระเบิดบ้านตัวเองทำไมเนี่ยเอาจริงๆว่าผมไม่ได้ระเบิดเลยแต่ผมเผลอไปใช้คำสั่งหนึ่งแหละ ใช่ แบบมันดูเหมือนขี้โกงหน่อยแต่ก็ทับ Q S E อ่ะ แต่ผมลืมว่า ถ้าเกิดมันอันเนี้ยถ้าเกิดมันตายอ่ะมันก็คือ entity เหมือนกันขอพูดแบบนี้ ถ้าเกิดถังน้ำเงินน้ำเงินอ่ะมันตายแล้วมันก็จะจุดระเบิด ผมลืม ก็เลยซะแบบนี้แหละนี่ ดูรอบรอบๆด้วยแถวๆนี้ก็จะมี ส่วนมากปรสิตมันจะเยอะนู่น ตรงนู้นก็มี อ่ะฮะ นี่รอบๆเลยรอบๆนี่ดูอ่ะ ชึบเอาแล้วจะลงไงวะเนี่ยเอาลงได้อยู่ลงได้อยู่ ชึบลงตรงหลังคา นี่ไง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อึ๊บ ได้อยู่ โอเค ชึบ มาผมจะโชว์ให้ดูว่าผมขุดเยอะมากแค่ไหน นี่เต็มกล่อง ทุกคนอาจจะสงสัย อีกแล้วว่าพี่ขุดแค่นั้นแต่ทำไมมันได้เยอะขนาดนี้ หรอครับเอาง่ายคือผมไปขุดที่อื่นมาด้วยแหละ ใช่ และใครอาจเผื่อมีใครอาจจะสงสัยเผื่อขี้สงสัยไง เผื่อพี่จะออกไปขุดได้ไงมันเยอะไม่ใช่หรอพี่ซอมบี้ ผมปรับ peaceful ไง นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเกิด คือไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ใช่ตอนอัดคลิปผมก็ไม่ปรับ peaceful หรอกนอกจากตอนลงเหมืองอะ มาเดี๋ยวขอหาวัสดุอุปกรณ์ที่จะ ไปขุดลงเหมืองกันดีกว่า ซึ่ง มันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะต่อไปผมจะทำฟาร์มอะไรดีเพราะว่าเบอร์รี่นี้ผมก็ทำแล้ว เหลือแต่อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ซึ่งแล้วก็อันนี้ด้วย ไม่อันนี้ โอเคเก็บขอเก็บเข้าไปก่อน ผมว่าผมมาทำฟาร์มอ้อยก่อนดีกว่าอ้อย ใช่เดี๋ยวขอมาทำอ้อยก่อนดีกว่า แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะไปเอาหิน แป๊บหนึ่ง หินเอามาสัก ชุดหนึ่งแต่ก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมจะมาค้าเป็นที่ขุดเฉยๆไม่ได้ แป๊บหนึ่งทำไมไม่ได้วะเนี่ย โอเคน่าจะ ได้แล้วมั้ง โอเค แล้วก็ค้ามาอันนึงโอเคค้ามาเดี๋ยว อันเดียวพอละ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์วัสดุให้มัน ครบให้มันพร้อมก่อนแล้วก็อันนี้ด้วย ถึงมันจะใกล้พังใกล้ตายก็เถอะ โอเค แล้วก็เก็บไปเก็บกัน ชึบ เอ้า โอ้ ผมลืมเลยแล้ว หลังจากการระเบิดครั้งนั้น หลังจากเอาง่ายคือผมอัดคลิปเสร็จแล้วก็มาทำอ่ะ น่ะที่ผมเคยเล่าเหตุการณ์ไปก่อนหน้านี้ ลืม ไม่มีอะไรทดนี่ไง ไม้นี่ไง เดี๋ยวขอซ่อมก่อน ซ่อมหลังคาก่อนแป๊บนึง ลืม นี่ ขอซ่อมก่อนแป๊บนึง สักครู่ สักครู่ โอเค แล้วก็ดินเอามาแล้ว เตผมว่าอย่าเพิ่งดีกว่า เพื่ออะไรนะ เอาลืมซะงั้น เพื่อหินมันเต็มตัวไง นี่ โอ้ ดู ผมก็ได้มาขยายเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย มีชาวเหมืองด้วย เฮ้ย ทุกคนถ้าเกิดผมตีจะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไร อ๋อ เป็นมิตร เป็นมิตร อ๋อ เป็นมิตร เป็นมิตร โอ้ ก็เราก็ดันไปดี เอาไงครับ ว่าไง โอ้ มีเป็นมิตรด้วย อ๋อ มีนักเหมือง สงสัยมันจะน่าจะมาจาก add-on ซอมบี้นะมั้ง ไม่น่าจะมาจากบรสิทธิ์หรอก จะ เอ้า ลืมซะแล้วว่าจะเอามาอะไร อ๋อ บันได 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 นี่บันได19อันนี้ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ กลับลืมเองซะงั้น มา เดี๋ยวขอทำอ้อยก่อนดีกว่า นี่ ผ่า นี่จะเป็นมันฝรั่ง เดี๋ยวมันฝรั่งมันไม่มีวะเนี่ย ฝั่งนี้เปล่ามันฝรั่งใช่ปะ ใช่ปะไม่ใช่มันฝรั่งดิ ข้าว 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 ตรงนี้ก็เป็นมันฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นชั้นของเบอร์รี่ โอ้โห โคตรอุดมสมบูรณ์อ่ะ โอเค งั้นก็ 3 2 1 ผมก็ขอตัดไปตอนที่ผมขุดเสร็จเลยก็แล้วกันนะ งั้นก็ผมไปละ ขุดก่อน โอเคทุกคน หลัง เอาไงคือทุกคนอยากรู้ไหม หลังจากที่ผมขุดมาได้ประมาณ4บล็อกใช่ไหม แล้วผมมาขุดตรงนี้ ปรากฏว่าผมเจอเหมืองเว้ย เฮ้ย มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้ อุ้ย เหมือง อุ้ย ดีดีดี งั้นผมขอไปครับเป็นประตูก่อนละกัน โอ้โห มันจะโชคดีอะไรขนาดนี้ โถ่เอ้ย โอ้โห ถ้าเกิดผมไม่ขุดนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามีเหมืองใต้บ้านที่โคตรลึกอ่ะ ลงดิ โอ้โห หวังว่าผมจะทำฟาร์มให้ เอาไงให้มันครบได้นะ แล้วก็อะไรนะ ประตู อย่าขี้ลืมดิ ความจำยิ่งขี้ลืมอยู่ โอเค มาแล้วแค่นี้พอละ เอาไง เอามา มา มา เอามา ไป เก็บ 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 มา แล้วก็ไปแปะประตู เพราะถ้าเกิดไม่แปะ เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้เข้ามา มันเดี๋ยวมันอันตราย ตายไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอาไว้แบบนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาลงเหมืองดีกว่าหลังจากที่ทำฟาร์มเสร็จแล้วนะโอเคงั้นก็ ไปดูกันต่อ ผมให้ดูแค่นี้แหละไปผมไปละโอเคทุกคนผมทำการขุดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะโอ้โห โอเคมาทำเป็นบ่อน้ำ infinity ก่อนดีกว่าเพราะว่า ในการปลูกของ sugar cane หรืออ้อยเนี่ย เอาง่ายคือมันปลูกไม่เหมือนกับอันอื่นนะเพราะว่าอันนี้มันต้อง สายน้ำอ่ะมันต้องเป็นแบบเส้นตรงน้ำอ่ะแบบเส้นตรงไปเลย มันไม่ใช่แบบ วางน้ำบล็อกเดียวแต่มันได้นะมันไม่ได้ไม่ใช่นะ มันบ่ได้เด้อสู มันไม่ได้นะมันไม่ได้นะ ใช่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อนแบบ ตรงนี้จนไปถึงฝั่งนู้นก่อนดีกว่า อ่ะ มา ชึบ ชึบ เดี๋ยวชึบ แล้วก็ชึบ มา งั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมทำขุดหลุมแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับงั้นก็ไปกันเลยไป โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขุดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนี่โอ้โห อย่างสวยอ่ะเป็นลายลวดลายมันก็เป็นลวดลายหรอก มา แล้วก็อีกครั้งหนึ่งทุกคนอาจจะ เอาง่ายคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม เอาใช่บางคนบางส่วนนี่หว่าบางส่วนทำไมผมต้องตัดคลิปไปตัดคลิปมา เอาง่ายก็คือเดี๋ยวจะมีคนหน้าไม่ใช่เดี๋ยวจะมีคนเบื่อนะเอาง่ายผม กังวลว่าเขาจะเบื่อกันนะผมเลยต้องตัดไปตัดมานะงั้นก็ ไป อีกรอบนึง เสร็จอีกแล้วนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าหรือไม่ใช่ทุกคนดิบางส่วนเอาอีกแล้วโทษผมขอโทษทุกคน บางส่วนจะคิดว่า อาจจะคิดว่าโอ้โหพี่ เหนื่อยไหมครับพี่เหนื่อยไหมครับ ถามว่าถ้าเกิดถามว่าเหนื่อยคือเหนื่อยมาก แล้วก็ปวดนิ้วด้วย คือไม่ใช่ง่ายๆนะจริงอ่ะ เดี๋ยวนะจะวางแบบนี้ทำไมเนี่ย และอีกอย่างถ้าเกิดผมทำฟาร์มต่อไปผมว่า คงต้องทำลึกๆแล้วล่ะเพราะว่าแถวๆเนี้ย คือมันมีเหมืองเว้ยมันมีเหมือง ขุด ถ้าเกิดผมขุดลงเนี้ยมันก็คือเหมือง และตอนเนี้ยที่ขุดผมพังไปละ และผมก็ต้อง ขึ้นไป คราฟที่ขุดใหม่ มา โอ้โหเจริญรุ่งเรืองมาก ข้างบนนี้ก็ อะไรอะ ชึบข้าว โอ้โหโคตรเจริญ รุ่งเรืองอะ ผมบอกไว้ก่อน โธ่ไม่มีอะไรเจริญรุ่งเรืองไปมากกว่านี้ละ นี่มีการขี้โม้ พูดจริงไม่มีอะไรมากเจริญรุ่งเรืองมากไปมากกว่านี้ละ แบบว่ามีฟาร์มอยู่ใต้บ้านถุนบ้านของตัวเองอะใต้บ้านโคตรสะดวกสบายอะ แล้วก็ว่าผมว่าจะทำอะไรนะอ๋อจำได้ละ ทำที่ขุด ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นผมต้องคราฟไปเยอะๆเยอะๆสักนี้น่าจะพอแล้วมั้ง6 อัน6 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 อันพอละ ใช่เพราะว่ามันต้องเก็บหินไว้อยู่เดี๋ยวมันจะไม่พอเดี๋ยวมันจะเกินการแล้วก็ มันจะทำให้เครื่องโทรศัพท์ผมหน่วงแล้วก็แหลกแล้วก็ค้างได้ก็นั่นแหละ โอเคโอ้โหลึกมาก ลึกมาก โอ้โห อย่าบอก แล้วเอาจริงๆนะแล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ยฟาร์มต่อไปเดี๋ยว แล้วทำไมไม่เอาเมล็ดลงมาด้วยเอาโถเอ้ยลืมขี้ลืม โถมันทำยังไงเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิด59มันก็ต้อง-1 -2โอ้ผมลืมเลย ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยทำเป็นห้องห้องก็ได้ แบบเนี้ยแบบเชื่อมห้องแบบเนี้ยแบบสร้างห้องอีกห้องนึงโดยไม่ต้องขุดอ่ะ ขุดข้างใต้ละเนี่ยทำแบบประตูแบบนี้แล้วก็สร้างห้องแยกก็ได้ ช่างมัน ก็ช่างมันช่างมันช่างมัน โอเคจะทำอะไรดี ถ้าเป็นอันนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเพราะว่าบีทรูทผมยังไม่ทำนี่ใช่ไหม แล้วก็ฟักทองอ่ะไม่ค่อยอยากจะทำอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากจะทำอ่ะเพราะมัน เอาจริงมันก็กินไม่ได้นะแต่มันก็สามารถทำพายอะไรได้อยู่ แต่ก็ปลูกไปเถอะจริงดีกว่าไม่ปลูกอะไรเลยดีกว่าไม่ปลูกหาอะไรไว้เลยอะไรไว้เลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงสูตรครับมันมีพายแอปเปิลไม่ใช่พายแอปเปิลดิ พายฟักทอง ซึ่ง ฮะ ไอ้เหี้ยโอ้โหโทษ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 ผมขอโทษนะทวน เพ้อ เกือบพูดคำหยาบไปแล้วฮะ ระเบิด โอ้พระเจ้า มีฟักทองน้ำตาล แล้วก็ระเบิด โอ้มันทำให้ใครกินเนี่ย โอ้โหกินทีมระเบิดโอ้โหไม่ระเบิดคาปากเหรอ โอ้โห อย่าคิดลึกนะทุกคนอย่าคิดลึกระเบิดคาปาก โอ้โห เกิน ระเบิดต้องหาจากไหนเนี่ย เพราะฉะนั้น ฟักทองผมว่ายังไม่ ทำแล้วกันนะยังไม่ทำแล้วกันนะใช่ยังไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิด เพราะเอาง่ายคือถ้าเกิดผมทำไปแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้หรือเปล่า ไม่แน่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าและอีกอย่างถ้าเกิดมันก็มีประโยชน์อยู่อีกตรงนึงก็คือว่าสามารถทำเป็นหัวฟักทองกัน Enderman แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ไป Ender หรือเปล่า DN เพราะว่า ผมไม่ชอบเอาง่ายคือมันมักไม่เจอปราสาท Nether เลยแต่ผมก็มีวิธีอยู่แต่มันหาค่อนข้างหายากอยู่นิดนึงสักนิดนึงนะ โอเคงั้นก็ ทำกันต่อกันเลยดีกว่าป่ะ ทุกคนผมทำการขุดเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ จะสังเกตว่าผมทำเป็นสูง2บล็อกนะ เพราะว่าเอาง่ายคือขี้เกียจขุด ขี้เกียจ จริงผมขี้เกียจมาก แบบขี้เกียจโคตรๆอ่ะ ไม่ใช่หรอก เอาจริงๆนะมันควรคิดได้นานแล้ว เพราะว่า ผมเพิ่งมาคิดได้ตอนที่มันมีเหมือง และระหว่างที่ผมขุดไป แล้วก็ผมก็คิดแบบนี้ ทำไมไม่ลองทำแบบ2บล็อก เพราะว่า เผื่อถ้าเกิดมันเจอเหมืองใหญ่อะ มันจะลำบากเอานะ ประมาณว่าถ้า แบบเมืองใหญ่โคตรๆอ่ะ เมืองใหญ่แบบเมืองใหญ่มโหฬารอ่ะ มันจะทำไม่ได้ เพราะถ้าเกิดจะมาต่อบล็อกทำเป็นสร้างห้องมันก็ไม่ใช่หรอก แต่ถ้าเกิดเป็นเหมืองแบบเล็กๆ ผมก็สามารถพออุดอะไรได้อยู่ เดี๋ยวผมพาไปดู สิ่งที่ผมอุดในนี้เนี่ย เห็นปะ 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 นี่ผมก็พออุดอะไรได้อยู่ นิดๆหน่อยๆ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่เมืองใหญ่อะ คือมันไม่ได้เว้ย มันไม่ได้เลย มาทำดีกว่า หนึ่ง สอง สาม ชึบ ผมก็ว่า หลังจากทำฟาร์มนี้เสร็จ ก็ทำฟักทองแล้วก็ปิดคลิปเดียว เพราะว่า แบบผมก็จะหมดแล้วก็อยากจะเอาเก็บไว้ดูหาดูอะไรก็นั่นแหละ ตามสไตล์ผมแหละ มา แล้วก็อันนี้ด้วย มา หนึ่ง สอง สาม สอง เอาอีกแล้ว ไม่วัดเนี่ย ผมเนี่ย โอ้โห ไม่หาวัด เอาขึ้นอีก เอาขึ้นอีกแป๊บนึง เพราะมันจะปลูก เอาทำฟาร์มนี้ ทำนาอะไรไม่ได้ แล้วก็ ทำแบบนี้เลย ง่ายๆ easy ชึบ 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 เรียบร้อย พังไปแล้ว แตกโป๊ะอันนึง มาเดี๋ยวขอทำแบบ หรือว่ามันจะถึงปะ มันถึงปะ ถึงปะ ถึงปะ ดูดิ เพราะว่าผมทำผิดพลาดอ่ะ ผมทำผิดพลาดอ่ะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ มันจะถึงปะ ดูดิ ดู ถึงปะ ถ้าไม่ถึงผมจะได้ทำใหม่นะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวขออุดน้ำตรงนี้ อุดน้ำตรงนี้ อุดน้ำตรงนี้ดิ แล้วก็ วางน้ำตรงนี้ เพื่อที่จะมัน เท่ากัน แล้วก็เพิ่มตรงนี้ใหม่ ให้เป็น3เพราะว่าผมอยากจะดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สูงสุดมันได้4ใช่ไหม 4 นี่ไง แล้วผมก็ต้องหาวางน้ำ ซึ่ง น้ำก็ไม่ได้ตัก โถเอ้ย อันนี้ไง ชึบ เอาตักมา2ทางเลย สอง สอง สองทาง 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 นี่ เดี๋ยวขอวางไปตรง3ใช่ไหม งั้นก็วางตรงนี้เลย เดี๋ยวดินมันแห้ง เดี๋ยวดินมันแห้ง เดี๋ยวดินมันแห้งเอา ไม่ได้ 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 งั้นเดี๋ยวขอวางอันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอวางบีทรูทเมล็ดอันของมันก่อนแล้วกัน มันจะได้ง่าย มันจะได้ง่ายต่อการทำฟาร์ม มันจะได้ง่ายเลย ชึบชึบ ชึบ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  โอเค มา ผมว่าผมก็ต้องคงต้องตัดอีกแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตัดก็คงรู้กันอยู่ เพราะว่าก็นะ เผื่อมีคน เบื่อไง อาจจะ ให้ดูอะไรก็ไม่รู้ อะไรประมาณนี้ไง เพราะผมต้องคงต้องตัดไปตัดมาเยอะเลย เพราะฉะนั้น 3 2 1 ไป มาผมขุดเสร็จแล้ว ผมจะทำฟาร์มฟักทองแล้วก็ อ้าว เมล็ดฟักทองอยู่ไหนน่ะ อย่าบอกอยู่ข้างบนนะ โอเค ไปเอากันดีกว่า ถ้าเกิดทำฟาร์มเมล็ดฟักทองเสร็จ แล้วก็ผมอาจจะปิดคลิป หรือว่าไม่ดี เพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว ผมก็อยากเหลือแบตเอาไว้ หาดูอะไรบ้างอ่ะ และอีกอย่าง EP นี้ผมคง ทำตามที่สัญญาไม่ได้ คือทำฟาร์มต้นไม้นะ เพราะว่า คือหนึ่ง ความสูงมันต้องสูงแบบเท่าต้นไม้ปกติแบบ เห็นปะ อันนี้ไม่รู้เรียกไม้อะไร แต่ผมขอเรียกว่าไม้ดำ มันต้องสูงเท่าต้นไม้ดำนี่นะ มันถึงจะได้ มันถึงจะเกิด นั่นแหละ แต่ความกว้างจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ผมอยากเอากว้างๆ แต่นั่นแหละ มันต้อง แบบ เดี๋ยวค่อยทำ EP หน้า แล้วก็ โอ้โห 28 แล้วมันจะทำทันเหรอ โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำ EP หน้า งั้น EP นี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เอาจริงๆนะ ผมก็อยากจะทำให้มันแบบ 49 นาทีเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ มันคงทำไม่ได้อะ เพราะผมตัดคลิปไปตัดคลิปมา แล้วก็ดูดิ นะ ผลที่ได้ก็คือ 17 นาที มันก็คือไม่ถึงถ้าเกิดตัดคลิปไปตัดคลิปมาแบบเนี้ย แน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันไม่ถึงอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดตัดคลิปหยุดคลิปแบบเนี้ย งั้นก็ผมไปละ จริงๆ ไปละ